อากาศ interlaken มื้อนี้พี่น้อง อากาศเมือง interlaken เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง ฝนตก อากาศก็ประมาณนี้ เมือง interlaken เนาะ มื้อนี้พากันมาไกลพี่น้อง มาไกล พากันมาไกล พาแม่ใหญ่มาพร้อม พามากินกาแฟไกลพี่น้องมื้อนี้ นักท่องเที่ยวก็มีอยู่เด้พี่น้อง ประปรายบ่หลาย อากาศบ่ดีแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ ฝนก็ตกรินปอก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  สาวกาฬสินธุ์นั่นถ่ายวิดีโออยู่นี่ฝนก็ตกรินพี่น้อง อันนี้ก็มายืนอยู่โรงแรมอัน เบเป็ดร้านอาหารเบเป็ดเนาะ มีโรงแรมอยู่ทางเทิงพร้อมหลายหม้องท่องเที่ยวเนาะ อยู่ใกล้กับอัน สถานีรถไฟอยู่ใกล้กัน เวลานักท่องเที่ยวสิไปหั้นไปนี่ต่อก็ไปง่าย ขึ้นรถไฟไปก็ได้ คนบ่ค่อยย่างปานใดพี่น้องมันฝนตก มีกันน้อยๆมีก็น้อยๆ เป็นเมืองท่องเที่ยวเด้พี่น้อง interlaken นี่ เป็นเมืองท่องเที่ยวเด้ เป็นเมืองพวกนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามา ทางพู้นก็ร้านขายนาฬิกา รถม้าพี่น้องเขาเจ้ามีรถม้าพาขี่ชมเมือง มีรถม้าพาขี่ชมเมือง อันนี้รถม้า รถม้าพี่น้อง พาขี่ชมเมือง ไปชมแค่นี้แหละพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อจ้า นี่ก็คือเมือง interlaken เนาะ แถวสถานีรถไฟ สถานีรถไฟจ้า